สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปจะให้มาดูวิธีต่อ ปั๊มน้ำสองระบบ ปั๊มสองตัว ปั๊มสองตัวแรงดันแรงอัดไม่เท่ากันแต่ละว่าเราเรียกใช้ ทีละตัวได้ใช้แบบระบบออโต้ หรือจะเป็น manual ก็ได้ อันนี้คือปั๊มคุณฟอร์ด จะมีถังในตัว นี่ปั๊มมาเยต้านิ้วครึ่งที่เราแปลงมาใส่ ถังออโต้แรงดันใส่ลมปั๊มลมถังลมแล้วก็มีตู้ไฟ overload อะไรสับเสร็จเป็น automatic มีเก เรียบร้อย การทำงานของมันก็จะมีดังนี้ ตัวนี้ ตัวเรามาติดใหม่ไฟเขียวเนี่ย เราใช้เอาเป็นตัวหลักแทนตัวนี้ เพราะมันแรงกว่า ตัวนี้ ยาวสีส้มๆเนี่ยเป็นที่กรอกน้ำของตัวสีน้ำเงินมาเจต้าเราไปดูดจากบ่อ บ่ออยู่ตรงนู้น เราจะวางมานี่ มาเข้า ปั๊ม ออกปั๊มมาจะเข้าถัง พอออกจากถังมาก็จะเป็นสีแป๊บแป๊บเนี่ย เป็น พี ซี ออกไปนี่ ก็ไปใช้ในบ้านนะ ส่วน ตัวเล็ก ตัวเล็กนี้ท่อเส้นนี้ ก็จะดูดต่อท่อดูดมาในในบ่อที่เดียวกันบ่อนี้ เราวางมานี่ นะ วางมานี่ มาเข้าปั๊ม เข้าถังออกจากปั๊มออกจากถังก็จะมีวาล์วตัวหนึ่งสำหรับควบคุมเขาออกก็จะไปจ้ำถึงกันกับตัวนั้น ให้เขา สลับกันใช้ เวลาปั๊มตัวไหนมีปัญหาตัวไหนมีปัญหาแล้วก็สามารถใช้ตัวเดียวใช้อีกตัวหนึ่งแทนกันได้แรงดันก็แรงอัดก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตัวนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบปอนด์ แต่ตอนนี้ปิดทำงานอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้เปิดนะ ตัวนี้ก็อยู่หกสิบปอนด์เปิดอยู่ใช้งานอยู่ ก็ใครมีปั๊มสองตัวแนะนำให้ทำแบบนี้ครับ ควบคุมโดย manual หรือว่าออโต้ก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดปั๊มตัวใดตัวหนึ่งมีปัญหาเราก็จะมีน้ำใช้อีกตัวหนึ่ง ใช้แทนกันได้ มีน้ำใช้ตลอดครับ